สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่12เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยเราซึ่งเดี๋ยวคุณเปลวก็จะพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็จะมีคำแปลกๆเกิดขึ้นซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับวันที่12นะครับแต่ไปเกี่ยวกับวันที่15วันจันทร์หน้าเพราะว่าวันจันทร์หน้าเนี่ยจะมีการประชุมรัฐสภา เป็นวาระพิเศษนะครับที่คุณชวนหลีกภัยในฐานะที่เป็นประธานรัฐสภาได้ ตัดสินใจที่จะ ขอนัดประชุมทั้งสส และก็สวอีกครั้งหนึ่งเพื่อ พิจารณาร่างกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับการเลือกตั้งที่เราเรียกกันว่า500 100นั่นแหละครับจะประชุมอีกครั้งหนึ่ง มันมีคำอยู่คำหนึ่งที่คุณเปลวพูดเอาไว้วันนี้ คำที่ว่านี้เนี่ยนะครับคือคำว่าเฮียป้อมถ้าฟังอย่างนี้ อาจจะรู้สึกเฉยๆแต่เดี๋ยวฟังเรื่องราวนะครับจะได้รู้ว่าเฮียป้อมสำคัญยังไง กับอีกคำหนึ่งที่เข้าใจว่าหลายท่านเนี่ยคงจะไม่เคยได้ยิน นั่นคือ คำว่าลม กัมมัชวาท นะครับกัมมัชวาทสะกดอย่างไร เดี๋ยวจะกลับมาไล่เรียงให้ฟังกันแล้วกันนะครับวันนี้หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้คือ ดวงหทัยแห่งรักภักดีราช เริ่มต้นอย่างนี้นะครับกับเรื่องราวดีๆของวันนี้วันที่12สิงหาคมวันแม่แห่งชาติเนี่ยนะครับ คุณเปลวบอกว่าราชสดุดี ดวงฤทัยแห่งรักและภักดี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในมหามงคลสมัย ทรงพระเจริญ90พรรษา12สิงหาคม2565สมเด็จเสด็จแคว้นแดนกันดาร พระนางเจ้าเกียรติโอรานตระการล่า สิริกิติ์ลิขิตการสารต่อพระปณิธาน แม่แห่งชาติภูฟ้าข้าล้ำพระบารมี พระบรมนาถชาติกราบเบื้องพระยุคล ราชินีนาถแห่งปวงชนแม่ป้อง พระบรมฤทธิ์หลั่งฝนโปรยจิตพรหมประชาราชชนนีไทยเกียรติก้องโลกสองพระจริยา ดวงฤทัย ใจแม่น้อมเพื่อประชา แห่งรักแห่งวิญญา อุทิศให้ ภักดีราชศาสตร์พึ่งพามือแม่คอยประคอง แห่งชาติแห่งเทพไทยแม่เจ้าใจถวิล ศิลปาชีพแม่สร้างสว่างไกล ป่ารักน้ำแม่ห่วงใย ดินฟ้า น้ำรักป่า คู่พระทัยชีพพ่อพระภูมิพล พระบารมีก้องล่าเกลิกฟ้าจรุงสวรรค์ ทรงพระคุณเลิศล้ำค้ำชูไทย เจริญพระราชมัยตรีดาว ชนมายุ 90 วัยพันสยิ่งจิรการ ยั่งยืนนานเถิดแม่เจ้า พระศกน้อมฤทัยถวาย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษก พระราชยานกวี วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกประพันธ์ เริ่มต้นกันอย่างนี้นะครับ จะได้เป็นที่เบิกบานของคนไทยทุกคนเนื่องในวันสำคัญวันแม่แห่งชาติวันนี้เนี่ยนะครับ คุณเปลวบอกว่า พลเอกนิพนธ์ ภารานิชซึ่งเป็น ที่ปรึกษาโครงการพัฒนาตามพระราชดำริเนี่ยเป็นผู้ที่ส่ง คลิปถวายพระพรนี้มาให้กับคุณเปลวนะครับ พลเอกนิพนธ์เนี่ยบอกว่าเป็นโครงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวงที่ ท่านเจ้าคุณวัดพระรามเก้าประพันธ์ได้อย่างสมพระเกียรติยิ่ง คุณเปลวใช้คำว่าอย่างนี้ครับบอกว่าผมเปิดฟังแล้วเนี่ยจิตผมก็ปิติตามไปด้วยนะครับยิ่งผู้อ่านที่เป็นสุภาพสตรีอ่านด้วยสำเนียงเสนาะ ด้วยมนัสน้อมจิตตั้ง ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาสมเด็จพระพันปีหลวง 12 สิงหาอยู่แล้วเนี่ยและเมื่อพินิจแต่ละคำแต่ละคำ ที่พระเดชพระคุณเจ้าพระราชยานกวีกลั่นพระราชจริยาวัตรสมเด็จพระพันปีหลวงแล้วร้อยเรียงออกมาแต่ละคำประพันธ์เนี่ยดุจเจียระไนเลยนะครับ พอฟังแล้วเนี่ย ภาพ เมื่อครั้งที่ทั้งสองพระองค์ทรงเสด็จไปลุยน้ำลุยป่าเพื่อทรงหาทางสร้างสุขขจัดทุกข์ให้กับประชาราษฎร์และชาติไทยเนี่ยมันก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นมาในห้วงของความทรงจำร้อยเท่าพันทวีกันเลยนะครับ ด้วยสำนึกน้อมแล้วก็ใจภักดิ์มิเสื่อมคลายครับผม ซึ่งตั้งใจถวายพระพรในโอกาสมหามงคลสมัย 12 สิงหาคมอยู่แล้วเนี่ยนะครับจึงขอน้อม ถวายพระพรด้วยราชสดุดีดวงฤทัยแห่งรักและภักดีนี้แหละครับในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษาในวันนี้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าเปลวสีเงิน เอาละครับได้ฟังเรื่องราวดีๆในช่วงเริ่มต้นของคอลัมน์คนปลายซอยในวันนี้แล้วนะครับ คุณเปลวก็ เริ่มเข้าสู่เนื้อหาที่จะคุยกันวันนี้เริ่มต้นอย่างนี้คุณเปลวบอกว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันมหามงคลนะครับก็ตั้งใจแล้วครับ ว่าจะไปลอยฟ้าแล้วก็ไปชมสวนป่าเบญจกิติอีกสักครั้งหนึ่งขออย่างเดียวเท่านั้นนะครับขอว่าพระพิรุณเนี่ยได้โปรดนะครับอย่าเพิ่งโปรยปลายเลยนะครับเจ้าประคุณ เอาอย่างนี้หลัง4 ทุ่มไปแล้วก็แล้วกันจะชโลมให้ฉ่ำชื่นทั้งเมืองกรุงจนถึงน่องเลยก็สุดแต่พระพิรุณจะกรุณานะครับชาวกรุงเนี่ยเขาไม่ว่าหรอก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีชัชชาติเป็นพระยาเอาอยู่คอยทดน้ำขมังเวทประจำเมืองอยู่แล้วคนกรุงเขาก็เลยไม่ว่าอะไรนะครับ ส่วนไอ้เรื่องหารด้วย100หารด้วย500นี่นะครับตายยากของจริงครับ แม่ท่านประธานชวนนี่ ฮึดสุดท้ายจริงๆบอกว่าวันจันทร์ที่15สิงหาเนี่ยจะขอเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อทำคลอดกฎหมายลูกเลือกตั้งอีกสักครั้งหนึ่ง ตอนแรกเราก็งงๆนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่ากูรูกฎหมายของรัฐสภาเนี่ยเขานับเวลาที่จะต้องทำคลอด ได้ก่อนครบ180วันแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ช่วงสันตติการระหว่างวันที่14แล้วก็ต่อเนื่อง ไปถึง15สิงหาคมตอน2ยาม อันนี้ผมแปลนิดนึงกันแล้วกันนะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่า มันไม่ใช่ช่วงเวลา 24 นาฬิกาของวันที่14ซึ่งมันก็จะเริ่มต้นสู่0 นาฬิกาของวันที่15ก็คือไม่ใช่คืนวันอาทิตย์นั่นแหละครับเอาง่ายๆคุณเปรบอกว่าแต่ว่ามันจะไปครบ180วันตอน2ยามระหว่างรอยต่อวันที่15กับวันที่16นะครับ สรุปก็คือมันจะขยับไปอีก1วัน ถึงจะครบ180วันพอดีเป๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันจันทร์ที่15สิงหาคมก่อน2ยามหรือว่าก่อนเที่ยงคืน ประธานชวนคนนี้แหละครับ จะพยายามใช้ลมกัมมัชวาทเห็นไหมครับสะกดอย่างนี้นะครับลมกัมมัชวาทเนี่ยกอไก่ไม่หันอากาศมอม้าอ่านว่ากำมอม้าไม่หันอากาศชอช้างอ่านว่ามัดหรือมัดชะแล้วก็วอแหวนสระอาตอเต่า ถ้าแปลกันแบบตามพจนานุกรมเนี่ยลมกัมมัชวาทก็คือลมเบ่งที่ใช้ทำคลอดนั่นแหละครับ ชัดเจนนะครับลมกัมมัชวาท คือลมเบ่งทำคลอดร่างกฎหมายลูกหารด้วย500ดูอีกสักครั้งหนึ่ง ก่อนสองยามครับก่อนสองยามของวันจันทร์ ถ้าเกิดยังไม่อูแวอูแวอีกแล้วก็หมายความว่าครั้งนี้เนี่ยไอ้ลูก500เนี่ยตายสนิทครับ ปิดฝาโลงแล้วก็ตอกตะปูส่งเข้าเตาเผาไปได้เลยนะครับ ผมศรัทธาครับศรัทธาในความมุ่งมั่นแล้วก็ศรัทธาในความจริงใจต่อเรื่องการกอบกู้แล้วก็การพิทักษ์เกียรติรัฐสภาของท่านประธานชวนจริงๆยอมรับครับยอมรับเลยนะครับเอาละครับจันทร์ที่15เนี่ยความจริงแล้ว มันเป็นเวลาประชุมของวุฒิสภาเขาอย่างที่เราก็ทราบกันดีนะครับแต่ว่าท่านชวนเนี่ย ไปขอความร่วมมือกับท่านพรเพชรประธานวุฒิสภา ให้อุทิศเวลาประชุมร่วมกันอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหม ปรากฏว่าท่านประธานวุฒิก็ตกลงครับแล้วก็ท่านชวนก็เลยไปเชิญวิปทั้ง3ฝ่ายก็มีทั้งวิปวุฒิมีทั้งวิปรัฐบาลและก็วิปฝ่ายค้านเนี่ย เชิญมาหารือกันแล้วก็ตกลงออกหนังสือเชิญประชุมรัฐสภาวันจันทร์ที่15สิงหาคมไปเรียบร้อยแล้ว ประชุมเนี่ย คงได้ประชุมแล้วครับ แต่ไอ้ที่จะทำคลอดได้หรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามันอาจจะคามดลูกอีกก็ได้นะครับแต่เอาละเรามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับเพื่อไทยบวกพลังประชารัฐ น่าจะแอบฉลองชัยหารร้อยหรือว่าหารด้วย100ไปแล้วก็มั้งครับ แต่ถ้าจะกลับไปหารด้วย500อีกครั้งหนึ่งได้เนี่ยแหมมันก็มหัศจรรย์ครับมหัศจรรย์ยิ่งกว่าฟ้าผ่าหมาตายยกคอกอีกนะครับฉะนั้นท่านประธานเนี่ยอย่าต้องเสียเงินไปจ้างละครชาตรีมารำแก้บนที่สปายะสภาสถานเป็นการล่วงหน้าเลยนะครับ ไอตอนประชุมเนี่ยครบครับ ตอนประชุมเนี่ยครบแต่อีตอนโหวตนี่สิครับรัฐสภาเนี่ยก็จะถูกอัศวินป้อมกับอัศวินแมวเนี่ยคว่ำด้วยการไม่ครบองค์ประชุมอีกหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามนะครับผมก็อยากให้ ไอ้สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยให้ผมเดาผิด อยากให้เป็นอย่างนั้นได้จริงๆ คืออยากจะให้พลเอกประวิตรเนี่ย เกิดดวงตาเห็นธรรมตอน77ย่างเข้า78ขวบแล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งออกไปใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง ให้สสสายพปชรจุด ให้สสสายพปชรและสวสายพชรวจุด มาประชุมกันให้ครบ คือดูตัวย่อแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้พปชรเนี่ยพอจะเดาออกก็เป็นพลังประชารัฐแต่พชรวเนี่ย มันคืออะไร ก็เป็นคำถามให้ท่านลองไปคิดกันเล่นๆกันแล้วกันนะครับพชรว จุด อยากจะให้สสกับสวทั้งสองสายเนี่ย มาประชุมกันให้ครบแล้วก็โหวต ผ่านกฎหมายลูกฉบับหารด้วย500บรรจันทร์นี้แหละครับแบบนี้แหละครับ จากคนที่เขาเรียกว่าเฮียป้อมที่คนเขาจิกเรียกกันเนี่ยนะครับ ออกเสียงว่าเฮียป้อมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้แหละครับจากเฮียป้อมที่คนเขาจิกเรียกกันเนี่ยจะได้กลับมาเรียกว่าลุงป้อมได้เกลียวกราวกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พลังประชารัฐก็จะสวย เหมือนกับอัลเบลล่าเนี่ยมาบวกกับอภัสราอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยถ้ากลับเป็นแบบนี้ได้นะครับ ที่ผมเดาผิดแต่แรกมาทั้งหมดเนี่ยผมก็จะล้อมกรอบคำว่าป้อมจ๋า ป้อมจ๋าแล้วก็ป้อมจ๋าในเนื้อที่ตรงนี้เลย3วันติดต่อกันเลยนะครับแต่ถ้าต้องการมากกว่านั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับจะวางบิลคิดเงินค่าพื้นที่ต่างหากกันแล้วกันนะครับ พูดถึงท่านประธานชวนเนี่ย ก็ยอมรับว่าทำให้เกิดบรรยากาศที่เรียกว่าน่าลุ้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งที่ตอนแรกมองไม่เห็นรูเลยนะครับว่าเขาจะยอมพลิกกลับมาเป็น500ได้ยังไงมันไม่มีทางจริงๆถ้าขืนพลิกได้เนี่ยทักษิณคงได้บอกว่าชนน่านมึง ตายแน่ ได้พูดอย่างนี้แน่นะครับแต่เอาละจันทร์ที่15เนี่ย มีข้อแม้อย่างเดียวเท่านั้นแหละครับขอเถอะครับว่าท่านชวนต้องขึ้นบัลลังก์ว่าการเองนะครับผมน่าสงสารท่านพรเพชรพูดกันตรงๆนะครับคือเขี้ยวท่านเนี่ยไม่ยาวเท่ากับบรรดาสสเขาหรอกครับ ก็ไม่อยากจะเห็นด้วยเกียรติและศักดิ์แห่งรัฐสภาที่คนเป็นประธานวุฒิเนี่ยจะต้องออกมาสบถสบานเรื่องความสุจริตในการทำหน้าที่อย่างเมื่อวานนี้ผมไม่อยากเห็นแล้วครับ ไอ้เรื่องความสัตย์ซื่อความจริงใจเนี่ยมันเป็นธาตุบริสุทธิ์นะครับ ต่อให้เนื้อดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดน้ำมันไม่ส่งประกายวูบวาบแพลวพลายมันก็เหมือนกับเพชรตายนั่นแหละครับ มีค่าครับแต่ว่าในราคาแค่พลอยหุงเท่านั้นแหละครับ เห็นใจแล้วก็สงสารท่านครับยังไงยังไงเนี่ยนัดสุดท้ายของกฎหมายลูกฉบับนี้แล้วเนี่ยจะคว่ำหรือจะไม่คว่ำก็ต้องระดับท่านประธานชวนนั่นแหละครับนั่งบัลลังก์ทิ้งทวนให้เห็นฝีมือกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ เอาละครับนี่ก็หยุดยาวกัน4 คืน 3 วันนะครับคนออกต่างจังหวัดกันอีกครั้งหนึ่งเห็นปรากฏการณ์แบบนี้แล้วก็อดแปลกใจไม่ได้คือบ่นกันจ้างนะครับน้ำมันแพงบ้างอะไรแพงบ้าง แต่เห็นมันหยุดยาวทีไรเนี่ยรถรานี่ติดล่วงหน้ากันหนึบหนับเลยทีเดียวนะครับก็คงต้องบ่นกันไปแล้วครับตามประษาไทยยุคสื่อสารไอทีแบบนี้นะครับจะให้ทันสมัยเนี่ยมันก็ต้องจิ้มเฟซ อวดบนลื่นไหลไปเรื่อยๆไม่งั้นจะตกเทรนเอานะครับก็ ไปกันดีๆเนอะ หมู่นี้ฝนตกน้ำป่ากำลังหลากมาจากทางเหนือแล้วนะครับจันทร์ที่15เนี่ยรีบกลับมาดูรัฐสภาล่มกันแล้วกันนะครับเอาตัวเลข เอาไปแทงหวยครับรวยกันงวดวันที่16สิงหาคมนั่นไงครับ